พี่จะทำยังไงดี
ใจเย็นอย่างที่แม่ว่าสิพี่พิมพ์สมัยเนี้ยผู้ชายดีๆหายากทำไมจะยอมให้ใครแย่งไปง่ายๆพี่พิมพ์ต้องสู้เอาของเราคืนมารู้ไหม ที่จริงอ่ะพี่เลิกก็ไม่ใช่คนเลว แต่คงโดนใจเริงให้ท่าจนพลาด ให้อภัยเขาเถอะนะพี่พิมพ์ คนเราอ่ะทำผิดกันได้
แล้วลูกเขาล่ะ เราจะทำยังไงกับเด็กที่เกิดมา
ผมตามหาพิมพ์แทบแย่นะ ถ้าคืนที่ผมไม่เจอนะผมต้องบ้าตายแน่รู้ไหม พิมพ์ พี่ไปทำอย่างนี้สิ ผมรู้ว่าผมผิด ผมทำให้พิมพ์เสียใจ พิมพ์จะด่าหรือว่าจะว่าอะไรผมก็ได้นะ แต่อย่าทำไม่พูดแบบนี้ผมทนไม่ได้
ต่อไปฉันจะไม่พูดอะไรกับคุณอีก ถ้าคุณอยากจะทำอะไรก็เชิญตามสบาย
ผมจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นน่ะ เราจะกลับไปอยู่ด้วยกันอย่างเก่า มีความสุขด้วยกันเหมือนเมื่อก่อน นะ
แล้วลูกคุณล่ะ คุณจะเอาเด็กคนนั้นไปไว้ที่ไหน
เขาก็อยู่ในที่ของเขาสิ เขาเกิดมาผมก็ต้องรับผิดชอบ อาจจะส่งไปให้น้าผ่องใสเลี้ยงก็ได้นี่ ส่วนแม่ของมันนะจะไปไหนก็ไป
ใจเริงไม่มีทางให้คุณทำอย่างนั้นกับเขาแน่ คุณก็รู้
อะไร
นี่ถ้าทางอาพจน์กับอามารีจะโมโหมากกว่าตัวพี่พิมพ์อีกนะวัน
แน่ล่ะ นี่ถ้าไม่ใช่พี่เลิกนะ จ้างให้ก็ไม่ได้เข้าบ้านหรอก
นี่เราจะทำยังไงกันดีเนี่ย
คิดไม่ออกอ่ะ คราวนี้เรื่องใหญ่มากเลย พี่พิมพ์คงไม่ยอมง่ายๆแน่
ผม ต้องขอโทษคุณพจน์คุณมาลีแทนลูกชายผมด้วย ผม ไม่ทราบว่าจะพูดยังไง
ดิฉันก็เหมือนกันค่ะ แต่ว่าคราวนี้เลิกจะทำเกินไป เกินไปมากทีเดียว
เขาก็คงเสียใจนะคะที่จริงก็ไม่ใช่คนเจ้าชู้อะไรแล้วนะคะ คงจะทนลูกล่อลูกชนของแม่ใจเรอไม่ไหวก็เลยพลาดไม่งั้นน่ะเหรอคะจ้างให้ก็ไม่ไปเกี่ยวข้องด้วยหรอกค่ะ
เออ เขาก็คงจะยังรักยังชอบกันอยู่ละมั้ง ไม่งั้นตบมือข้างเดียวมันจะไปดังได้ยังไง
คุณกลับไปเถอะค่ะ ดึกแล้ว
พิมพ์ไม่ไปกับผมเหรอ
ฉันจะอยู่ที่นี่
ไม่เอานะ ผมเสียใจที่ผมทำผิด แล้วก็ไม่คิดว่าเรื่องมันจะเลยเถิดไปถึงขนาดนี้ด้วย ผมไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะ พิมพ์ช่วยผมหน่อยได้ปะ บอกหน่อยว่าผมควรจะทำยังไงดี
คนเรานี่แปลกนะคะ ก่อนทำไม่คิด พอเสร็จแล้วก็จะให้คนอื่นเขาช่วยแก้ให้ ของอย่างนี้บางทีมันก็หาทางออกไม่ได้หรอกค่ะ
ได้สิ พิมพ์จะให้ผมจัดการยังไงแล้วบอกมาเลย ผมจะทำทุกอย่าง
กลับบ้านไป
พิมพ์
อย่ามาคาดคั้นอะไรเลย
ก็ได้ แต่พิมต้องสัญญานะ หายโกรธเมื่อไหร่จะกลับไปบ้าน
ไม่ ฉันไม่สัญญาอะไรทั้งนั้น
เฝ้ามองเรื่องราวบางอย่าง ที่ฉันต้องการคำตอบก็มันสับสนในใจ นะ ที่ทำเพื่อเธอทุกอย่างและเหมือนทุ่มเทจนหมดอย่างนั้นเธอจะชอบบ้างไหม บางเวลาก็เห็นเธอดีกับฉันยามที่เธอนั้นไม่มีใครแต่บางทีก็เหมือนไม่เคยใส่ใจ ไม่เคยอยากรู้ว่าเธอคิดยังไงกับฉัน เธอรักฉันบ้างหรือเปล่า หรือเป็นเพื่อนแค่ตอนเหงา ใจ